สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่อง Preme Girl นะคะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในรายการทำมั่วๆครัวดิฉันนะคะทุกคน ก็วันนี้นะคะเราก็จะมาแก้เข็ดนะคะจาก อี พี ที่แล้วเนาะเพราะว่ามันไม่อร่อยจริงๆค่ะทุกคน ถ้าใครได้ดูนะคะเป็นคลิปนี้ค่ะ ที่เรานะคะได้ทำตำมาม่าใส่หมูยอเนาะเออ คนดูค่อนข้างที่จะแบบเยอะนะคะ แต่แบบไม่อร่อยเอาจริง ไม่อร่อยคือหมายความว่าแบบรสชาติมันแบบคือเป็นแบบค่ะทุกคนใส่ปลาร้าเยอะ เยอะมากๆอะค่ะ มันก็เลยแบบรสชาติแบบแปลกๆอะมันไม่ได้อะทุกคน เออ พอแบบมันเค็มแล้วใช่ไหม แล้วก็ไปใส่น้ำตาลนะคะ พอใส่ปุ๊บเนาะมันก็เลยแบบกลายเป็นแบบหวานเค็มหวานเค็มอะคือมันตัดกันแบบจึ๊บชึบชึบชึบอะมันมันมันไม่แบบเค็มก่อนแล้วค่อยหวานหรือหวานก่อนแล้วค่อยเค็มอะไรเงี้ยค่ะ มันเค็มหวานเค็มหวานมันตัดกันแล้วมันแบบแปลกๆอะมันไม่อร่อยค่ะทุกคนก็เลยจะมาแก้เข็ดนะคะใน อี พี นี้เนาะเป็น อี พี ที่ อี พี ที่แปดไหมเออ อี พี ที่แปดนะคะทุกคนแล้วก็จะมาทำเอ่อตำมะละกอนะคะ ใส่เส้นมาม่าค่ะทุกคน เสียงรถรถนะคะ เอาไงดีโอเคโอเคค่ะ มาต่อ <laughs> ก็คือ อี พี นี้นะคะ เราก็จะมาทำตำซั่วมาม่านะคะ อืม รอบนี้นะคะ ไม่มีหมูยอนะคะทุกคน ขี้เกียจไปซื้อเอาจริง คือเชื่อไหม ที่เปรมทำมาทุก อี พี นี้นะคะ ไม่เคยไปซื้อของเลย ส่วนมากนะคะ จะมีคนเอามาฝากนะคะ ก็เลยแบบ อ่ะอ่ะถ่ายคลิปดีกว่า คือจริงๆอาจจะไปซื้อแหละ แต่แบบมันเวลาอะไรมันดีอะไรไม่รู้นะคะ อยู่คนก็แบบซื้อของมาฝากอะไรเงี้ยค่ะ ญาติพี่น้องกันเนาะ ก็ซื้อมาฝาก อืม ก็เลยแบบไม่ค่อยได้ไปซื้อนะคะ ก็เลย อี พี นี้นะคะ ก็ไม่ได้ซื้อเหมือนเดิมค่ะทุกคน มะละกอมีอยู่แล้วนะคะ ส่วนมาม่านะคะ ก็มีคนเอามาฝากอีกแล้วค่ะเมื่อเช้า ทำบุญด้วยอะไรวันนี้ทำไมแบบมีคนเอาของมาให้เยอะจัง ก็คือนะคะ เราก็จะมาทำแค่ซองเดียวนะคะ เพราะว่าแบบกลัวไม่อร่อยอีก กลัวแบบมันกินไม่ได้อีกเนาะ นะคะเมนูวันนี้นะคะ ไม่รู้ว่าจะรอดหรือจะร่วงเนาะใน อี พี นี้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนดูดูนะคะ อย่าเพิ่งกดออกเนาะ ก็ดูไปเรื่อยๆนะคะ ดูจนจบเนาะ โอเค เดี๋ยวไปทำกันเลยค่ะขอเป็นสักเพลงนะคะ ใครเคยฟังเพลงนี้นะคะทุกคนเป็นเพลง ของ Kiss of Life นะคะ ฝากไปฟังด้วยนะคะทุกคนเพลงนี้คือชอบมากเป็นเพลงที่แบบ เป็นวงใหม่ที่แบบมาแรงแบบเพลงดีมาก อีกรอบนึง ชอบมากค่ะทุกคนไปทำอาหารกันเลยค่ะ โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะมาหั่นถั่วฝักยาวก่อนนะคะทุกคนเตรียมวัตถุดิบไว้เลยนะคะ มันจะได้แบบไม่ยุ่งยากเนาะตอนเวลาที่เราแบบ กำลังจะทำเสร็จนะคะ แล้วแบบมาเตรียมนู่นนี่นั่นนะคะ มันยุ่งยากเนาะแล้วก็เลยแบบมาเตรียมให้เรียบร้อยนะคะ มันจะได้แบบ เรียบร้อยเลยเนาะ ต่อไปนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาเตรียมมะละกอกันเลยนะคะ ดูสิ เก็บไว้ในตู้เย็นนานนะคะ จนมันกำลังจะเหี่ยวแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาปอกเปลือกกันเลยค่ะ แล้วก็มา หั่นตรงหัวออกนะคะ เพราะว่ามัน รู้สึกว่ามันจะเน่าแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาสับเป็นเส้นๆกันเลยนะคะ พอเราเตรียมวัตถุดิบทั้งสองอย่างนะคะ เสร็จแล้วเนาะ ต่อไปนะคะ เราจะมาแกะมาม่ากันค่ะทุกคน เตรียมเอาเป็นมาม่าหมูสับนะคะ เราจะเอาแค่เส้นนะคะทุกคน ส่วนเครื่องปรุงนะคะ ก็ ทิ้งได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาก่อไฟเพื่อต้มเส้นกันเลยค่ะทุกคน EP นี้นะคะ ไม่ยุ่งยากนะคะ ไม่ต้องทำหลายอย่างเนาะ แล้วก็แบบต้มแค่เส้นนะคะ ก็เสร็จเลยนะคะ ก็ไม่ยาวเท่าไหร่นะคะ EP นี้เนาะ ตั้งหม้อนะคะทุกคนไม่ต้องใส่น้ำเยอะนะคะ พอแบบมันจะ มันจะร้อนนานนะคะทุกคนใส่แค่นิดเดียวก็พอนะใส่พอลวกเส้นนะคะ พอน้ำร้อนแล้วนะคะ ก็นำเส้นลงไปนะคะ แล้วก็นานๆทีนะคะ จะมาคนน้องนะคะ อย่าคนบ่อยๆนะค่อยๆแบบนานๆทีจะมาคนนะคะ พอเส้นนะคะเราสุกได้ที่แล้วเนาะเดี๋ยวเราจะมาเทใส่ตะแกรงกันเลยค่ะ เพื่อให้มันสะเด็ดน้ำนะคะ เราจะไม่ตำเอาน้ำมันนะคะทุกคนเราจะเอาแค่เส้นนะคะอ่า อย่างที่เปรมบอกนะคะทุกคนต้มแค่เส้นนะคะก็เสร็จเลยเนาะเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะคะเราจะไปเริ่มตำกันเลยค่ะ ดูเลยนะคะทุกคน นี่ค่ะทุกคนสีสันนะคะตอนทำเสร็จแล้วนะคะทุกคนดูไม่เผ็ดเลยอ่ะ เดี๋ยวเราจะเทใส่จานเลยนะคะแล้วก็ไปกินกันเลยค่ะทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันในบ้านนะคะ มาแล้วค่ะทุกคนทำเมนูตำมาม่านะคะ ตำซั่วมาม่านะคะเสร็จแล้วนะคะทุกคนดูสิคะ อาจจะไม่เผ็ดนะคะทุกคนเพราะว่าแบบใส่พริกเจ็ดเม็ดเนาะแล้วก็ตำไม่ละเอียดนะคะก็จะแบบ ไม่ค่อยเผ็ดนะคะ เดี๋ยวมากินกันเลยค่ะ แล้ววันนี้นะคะทุกคนเราก็จะมีขนมมากับแก้มด้วยนะคะ นี่ค่ะทุกคนเป็นข้าวเกรียบเนาะเราจะมากินไว้ค่ะ มาเริ่มกินกันเลยค่ะทุกคน อร่อยหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน รสชาติดีกว่าอันที่แล้วนะคะ แต่แบบ มันไม่เผ็ด ไม่เผ็ดแค่นั้นเลย ก็ไม่ได้อร่อยมากอะแต่แบบกินได้นะคะ อร่อยมากค่ะ อันนี้อร่อย บ๊ายบายค่ะทุกคน